สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนมกราคม 2568 ให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งชาวราศีกุมนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมโดยประมาณ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นเรื่องราวทั้งดีและไม่ดี สิ่งไหนที่ดีต่อใจก็น้อมรับพลังงานบวกๆสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็อาจจะปิดคลิป หรืออาจจะฟังเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะลัคนาราศีกุมก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นเรื่องราวของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนมกราคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปี 2568 นะคะ ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับชาวราศีกุมในเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมในจังหวะนี้นะคะ บางคนบางท่านนั้นมีการเริ่มต้นธุรกิจในการที่จะให้มันเจริญรุ่งเรือง มีความพยายาม มีความทะเยอทะยาน มีความที่อยากคิดสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับการงานของตัวเองนะคะเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีความที่มุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างมีความมั่นใจและมั่นคง เป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีความที่ มีความตั้งใจแบบประมาณว่าต้องการให้การงานนี้ได้เจริญได้รุ่งเรืองได้ทำให้ชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ เป็นชาวราศีกุมที่มีความพยายามมากในช่วงของการเป็นคนที่สามารถทำงานบริหารจัดการในเรื่องของการงานได้ดีมากนะคะ คุณสามารถแก้ปัญหาในตัวของคุณเองได้นะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมนั้นก็ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ชาวราศีกุมนั้นอาจจะมีลักษณะของการที่อาจจะมีเรื่องราวของการลงทุนทำธุรกิจ หรือเป็นผู้จัดการหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นการบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน ชาวราศีกุมนั้นไม่ค่อยขาดในเรื่องของการเงินและลาภผล เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็น ภพเรือนการเงินแล้วก็เป็นลาภะโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีเงินทองมีความร่ำรวยและคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเป็นส่วนมากนะคะ ส่วนใหญ่ชาวราศีกุมนั้นจะเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่มีลักษณะของความที่เป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสงสารคนที่เขายากลำบากมีการเป็นสายเปย์ด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะคะ เมื่อไหร่ที่มีเงินทอง เมื่อไหร่ที่ถูกใจใครนะคะ ก็ จะทุ่มเทให้กับคนคนนั้นแล้วก็อาจจะมีการที่คือประมาณว่าเป็นคนสายเปย์ใจใหญ่ใจเติบใจโตนะคะก็เป็นลักษณะของชาวราศีกุมภ์นะคะเห็นไหมคะมีแต่เรื่องเงินเข้ามาของชาวราศีกุมภ์ชาวราศีกุมภ์นั้นเป็นคนที่มีการเงินในช่วงจังหวะนี้ต้อนรับปีใหม่ก็เป็นคนที่มีความสุขในครอบครัวด้วยนะคะมีความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักมีความรักที่ดีมีเงินทองมีบ้านเรือนมีเงินมากมายมีบ้านที่สมบูรณ์แบบมีบ้านที่มั่นคงมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะนั่นก็คือเป็นชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนธันวาคมและก็ในช่วงของ ปี 2568 นี้เป็นต้นไปก็ได้ด้วยเช่นกันและบางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องของการเดินทางไปมาในช่วงจังหวะนี้เนื่องจากว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงจังหวะนี้นะคะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพเรือนวินาศนะนั้นเข้าไปทับตัวทับตนชาวราศีกุมภ์อยู่นะคะแล้วก็เมื่อวินาศนะเข้าทับตัวทับตนวินาศนะหมายถึงความที่ต้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือต่างจังหวัดอยู่ที่ไกลๆก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเดินทางไปไปมาๆในการที่จะกลับมาบ้านตัวเองมาหาคู่รักมาหาคู่ครองแล้วก็ต้องเดินทางไปมาไปมาอยู่ประจำนะคะอาจจะเดินทางเดือนละครั้งปีละ เดือนละครั้ง2เดือนครั้ง3เดือนครั้งหรืออาจจะเป็นปีละครั้งก็ได้ด้วยหรืออาจจะมีความที่ว่ามีคนรักอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต้องเดินทางไปมา3เดือนครั้งอะไรแบบนี้หรือ6เดือนครั้งก็แล้วแต่นะคะมีลักษณะของการที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดในช่วงจังหวะปีนี้นะคะในช่วงของที่ดาวราหู ก็ ดาวพระเสาร์นะคะที่มันทับตัวทับตนคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการอะไรนั้นนะคะน่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะคุณอาจจะได้ย้ายที่ทำงานในช่วงหลังจากประมาณ พฤษภาหรือหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าสู่ภพเรือนของ ปุตตะการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะดาว พระฤหัสบดีก็อยู่ในภพเรือนพันธุเดี๋ยวจะเดินปกติตอนนี้มาเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่13กุมภาพันธ์2568นะคะพอมันเริ่มเดินปกติในภพเรือนพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะนะคะหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์2568คุณอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ อาจจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายจากที่ทำงานไกลๆมาอยู่ที่เดิมนะคะหรืออาจจะจบจากเรื่องราวต่างๆที่มัน ที่ใดที่หนึ่งซึ่งมันอาจจะแล้วก็ เมื่อจบจากที่เดิมแล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้ที่ดาววินาศนะทับตัวทับตนนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าดาววินาศนะนั้นมีทั้งสองด้านมีทั้งเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเดือดร้อนเสียหายหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะก่อเกิดเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะในช่วงจังหวะนี้ที่ดาว วินาศนะยังทับตัวทับตนคุณอยู่นั้นนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีความกล้ามีความที่กล้าตัดสินใจในเรื่องต่างๆปัญหาต่างๆที่เข้ามาชาวราศีกุมนั้นเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณมีความที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนที่มีความที่สามารถบริหารจัดการในเรื่องของการงานหรือการเงินหรือเรื่องราวต่างๆได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะคะมีความสามารถที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาให้กับตัวเองหรือในเรื่องของการงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะแล้วคุณก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยดีนะคะชาวราศีกุมนะคะคุณเป็นคนที่มีความที่เก่งในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณสามารถแก้ไขให้มันลุล่วงสำเร็จไปด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณคุณเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการงานได้ดีนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันระดับบิ๊กระดับประมาณว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายเป็นปลัดอำเภอเป็น เรื่องของเป็นหัวหน้าฝ่ายในบริษัทต่างๆอาจจะเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดฝ่ายบัญชีหรือหัวหน้าฝ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้จัดการบริษัทใดต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีกุมนั้นการงานมั่นคงแล้วครอบครัวก็มั่นคงแล้วนะคะมีการสร้างฐานะตนเองให้ก่อเกิดเรื่องของความมั่นคงได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะคุณเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ก่อเกิดเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการงานและก็การเงินและก็เรื่องของการที่มีความสุขกับคนในครอบครัวนะคะสรุปสุดท้ายนั้นคุณก็เป็นคนที่อย่างที่แม่หมอบอกไปว่าคุณเป็นคนที่มีลักษณะของการที่มีเงินทองไม่ค่อยขาดมือเลยนะคะชาวราศีกุมเนื่องจากมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินและก็เป็นลาภผลประโยชน์ให้กับชาวราศีกุมนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็สรุปสุดท้ายว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีเงินทองมากมายมีเงินทองคุณเป็นคนมีความสุขสบายคุณเป็นคนที่ อาจจะไม่ต้องการแต่งงานก็ได้เป็นสาวโสดอยู่ในเมื่อมีความ มีเงินมีทองมีอะไรที่มันพร้อมแล้วคุณไม่ต้องการให้ใครมา เป็นคู่ชีวิตก็ได้คุณอาจจะอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตก็ได้หรือคุณอาจจะแต่งงานช้าก็ได้หรือคุณอาจจะอยู่แบบประมาณว่าถ้าฉันโสดฉันสวยฉันรวยฉันเก่งฉันไม่ต้องการพึ่งพาใครก็ได้สำหรับบางคนบางท่านนะคะคุณมีความพร้อมเพรียงในทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาตัวรอดได้คุณถ้าคุณไม่แต่งงานคุณก็อยู่แบบโสดๆแบบสบายด้วยได้เช่นกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีกุมในเดือนมกราคมและ 2568 นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมและก็สวัสดีค่ะ
Khuyay sunqu musuq ruwanayki.